ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกทวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาตินะ เรามาดูผงนะฮะในเราศึกษาถึงผงนะฮะผงสมเด็จนะฮะท่านหดยุบยังไงนะฮะดูแต่ละองค์นะดูทั้งก้อนก่อนนะครับทั้งก้อนท่านจะหดยุบรัดนะหดยุบรัดนะทุกองค์นะหดยุบรัดนะดูแขนเขินก็หดนะฮะ มาดูหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ดูท่านหดเลยครับ นะฮะท่านหดหลวงพ่อเงินก็หดนะฮะ หดแล้วผงเนี่ยผุดขึ้นที่ลูกตาเลยท่านดูนะฮะ นะครับผงเนี่ยผุดขึ้นตรงลูกตาท่านดูนะฮะ นะแสดงว่าท่านลงเหล็กจานอยู่นะท่านนะผงนี่ผุดขึ้นตรงลูกตาทั้งองค์เลยท่าน